โอเคไหม
ได้เลยค่ะโหลเลยค่ะ ไม่ยากนะ เชิญเลยค่ะคุณย่า คุณย่า ของท่าทางหอมเลยค่ะ
ทักษะการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะซึ่ง มีวิธีการจัดนะคะเป็นที่ตรงนั้นร่วมกันนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้เรียนเชิญท่านวิทยากรผู้ทรง
คณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คณะครูผู้ดูแลเด็ก เจ้าหน้าที่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะ
เฮเฮนะครับ เฮครับเฮครับ โอเคครับ
ใครเป็นออทิสติก นักเรียนเป็นออทิสติกไหมไม่นักเรียน hyper และนักเรียนดีดีดีแล้วครูก็ชื่อของเธอไม่รู้จักนักเรียนสุนทรีกับเราไหม รู้แหละก็เคยอบรมกับอาจารย์เปิ้ลบ้างแล้วถูกไหมมีใครเคยอบรมกับอาจารย์เปิ้ลแล้วคราวที่แล้วมีอาจารย์เทเวศอาจารย์เปิ้ลอาจารย์ชัชยา3คนที่พอมอจาก ชีวิตเราจำอะไรกันได้บ้างไหมคะอ๋ออาจารย์หนุ่มมาเปล่าใครเป็นคนแบบ
ไอแพด
ที่จะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้จักกันกับนักเรียนเอาล่ะทีนี้เริ่มเลยนะคะเราจะรู้จักทุกคนแล้วทุกคนมีกระดาษอยู่ในมือไหมคะกระดาษ A4 แนะนำตัวเองเลยนะคะ อะไรก็ได้กระดาษหนึ่งแผ่นนะคะถ้าข้างหลังมีเขียนตัวใหญ่เท่านั้นนะคะ สมมุติว่าเราเป็นเด็กนะตอนนี้สมมุติว่าเราเป็นเด็กให้เขียนนะคะพยัญชนะของชื่อ โอเค อันนี้เราไม่ได้นัดหมายนะคะหรือเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะเปลี่ยนเป็นชอช้างเลยก็ได้นะคะถ้าอยากเปลี่ยนเชิญค่ะตอนแรกชื่อสมชายตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อชาย อะไรก็ว่าไปนะคะชายโสดอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค ต่อเสือแล้วนะคะ
เยอะจนทำให้ฉันอิ่มมากเลย
ดีมากเลยค่ะ
พอเราอิ่มเยอะๆใช่ไหมคะเราก็ต้องการแบบให้มันย่อยเราก็เลยไปวิ่งไล่จับ
เยี่ยมค่ะดีมาก
เราก็เลยไปวิ่งไล่จับในเวลากลางคืนที่มีดวงจันทร์สีเหลือง
ใช้ได้เลยค่ะเก่งมากเก่งมาก
เอ๊ะแต่ในสวนสัตว์ทำไมมีทุเรียนได้
โอเค สวนสัตว์มีทุเรียนดีมากค่ะ
โตนั้นคือเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมก็เป็นค่ะ สิงโตตัวนั้นทำไมหนีสาบจังเลยเจ้าหยาใช่ไหม
ตอนแต่งประโยคไม่ได้ดูเพื่อนเนาะ เชิญเลยค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะแต่งเลยเอาที่เราเข้าใจเอาที่เราทำได้ค่ะ พี่สมชายไม่เป็นไรเลย เราจะเกี่ยวอะไรกับการเสริมสร้างสมรรถอะไรนะประสิทธิภาพเราได้เลยค่ะได้เลยได้เลย ทำไงดี ตัวช่วยน้องอ้อเชิญค่ะ
ครับมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสำคัญคือเราฟังวันนี้ พรุ่งนี้เราก็ลืม
A
อะไรเดี๋ยว
ไม่
B อะไรเดี๋ยว มีน้ำมันครับ
B ไฟฟ้าได้
เค้างๆไว้นะคะ
ความดันถึงจะเป็นปกติ สีเขียวนะครับ ถ้าเกินจากสีเขียวจะมากไปหรือน้อยไป
จับไปได้เลยจับไปเก่งเป๊กไปเลย ไม่พอดี
ระหว่างเปลวไฟแรงส่งของแรงดันที่มันมีอยู่เพราะมันจะ
เติมน้ำมันเลยเลยแบบนี้ก็ลอง
ว่า
มาเร็วมาเร็ว
เอาไปเลย